เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะพูดถึงเรื่องของปีก Thanatos สี่แฉกนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงการทำ quest แล้วก็จะพาเพื่อนไปทำให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการทำ quest เนี่ยมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่พอนเทล่านะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยเราจะต้องมีเจ้าตัว Angel Snow Feather ก่อนนะครับครบหกอันนะครับหกชิ้นเมื่อเรามีครบหกชิ้นแล้วนะครับด้านขวาเนี่ยจะมี quest ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเป็น Angel Wing Feather ตัวนี้นะก็คือให้เราไปที่พอนเทล่าเนี่ยครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าอันนี้มันหามาจากไหนนะครับอย่างแรกเลยก็คือสามารถซื้อจาก Exchange ได้นะครับราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย เอ็ม โดยประมาณนะณวันที่อัดคลิปนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเราสามารถแลกได้นะครับจากเหรียญ Rune Coin หรือว่าเหรียญ Thanatos นั่นเองนะครับโดยการใช้แต้ม Rune Coin เนี่ย หนึ่งพัน เหรียญในการแลกหนึ่งอันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ใครลงมายาวๆแล้วก็กด Lucky คง Lucky Coin อะไรมาตลอดเนี่ยก็น่าจะมีพอแล้วนะครับผมที่จะแลกหนึ่งอันนะถ้าไม่ได้ไปแลกอย่างอื่นนะเนาะเออแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ drop เอาจาก Thanatos นะครับผมอ่ามีโอกาสดวงดี drop ได้จาก Thanatos ด้วยนะครับก็กดมาดูที่ Travel Note ตัวนี้นะครับทุกชั้นเลยนะครับผมจะมีขนนกอยู่นะนี่ตรงนี้เลยนะครับก็คือสามารถ drop ได้หมดเลยนะครับ drop ได้หมดเลยทุกชั้นนะครับผม เนี่ยลองเข้ามาเช็คดูเห็นไหมว่ามันจะ drop ได้นะครับ อ่าชั้นสี่ชั้นสี่ไม่มีนะครับชั้นหนึ่ง สอง สามจะมีนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำ quest กันครับผมเอาละครับเริ่ม quest เนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้เลยครับผมด้านซ้ายมือของพอนเทล่านะครับผมเดินมาเลยครับปึ๊บอ่า ตรงนี้เลยนะครับผม จะมีวาคิรี่รอเราอยู่นะแต่อันนี้ภาพมันโหลดช้าไปหน่อยแล้วไม่เห็นนะครับโอเคฮะแล้วก็มอบขนนกให้มันเลยครับผมบอกเลยว่าอันละ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม มาตอนผมซื้อนะครับก็ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้ขนนกหายไปหรือยังยังไม่หายนะยังเปลี่ยนใจทันนะขายได้นะครับโอเคฮะไปเลยฮะ โอ้โหหายไปแล้วครับหกขนนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ อ่ะมันก็จะเป็น quest ให้เราทำนะครับผมปึ๊บปึ๊บ อ่ะตอนนี้ขนนกของเราได้หายไปจากกระเป๋าแล้วครับนะเอาคืนไม่ได้แล้วนะเอาคืนไม่ได้แล้วครับผม โอเค เอาละฮะเราก็เข้าสู่ quest นะครับเขาก็จะ warp เราไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ลองมาดูกัน Thanatos หรือเปล่า โอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่ Thanatos Tower นะครับผม แล้วก็เดิน quest ต่อเลยปึ๊บ โอเคก็มาคุยกับคุณลุงตรงนี้ต่อนะฮะ อ่าแล้วก็มอบขนนกให้นะฮะ โอเค แล้วก็ให้เราเดินเข้าไปตรงทางเข้าของหอคอย Thanatos นะครับผม มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ จึ๊บ เอาละฮะ เข้าสู่ cutscene นะครับผม คุยกับเด็กน้อยนะครับผม แล้วก็มอบขนนกให้น้องไป อย่าบอกนะว่าน้องจะเป็นคนมอบปีกให้เรา โอ้โห มีความมืดครอบครอบงำอยู่ มันให้เราตีครับ โอเค เราก็สู้กับมันไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นวิญญาณของน้องนะฮะ โอเคฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาให้เรากลับไปหาอ่าวาคิลี่นะครับผมที่พอนเทล่า เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่พอนเทล่าแล้วนะครับผมก็กำลังวิ่งกลับไปคุยกับเจ้าวาคิรี่ตัวเดิมที่เราคุย quest ตอนแรกนะครับผม ปึ๊บ อ่า ก็มาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ แล้วก็มันก็ warp เราไปไหนอีกแล้วก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ กลับมาที่ Thanatos อีกแล้วนะครับ วน loop นะ วน loop กลับมานะครับ Look for the little girl so with โอเค เอ๊ะ เหมือนจะเหมือนเดิมนะเนี่ย เหมือน quest มันจะวน loop เหมือนเดิมหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ครับ เป็นอีกอันนึงนะครับ นี่วาคิรี่โผล่มาแล้วรอบนี้ ตกใจผมนึกว่าผมทำ quest ผิดนะครับ โอเค เพราะว่ามันวนไปวนมา โอเค วาคิรี่ได้มอบพลังให้แก่เด็กน้อยนะครับ อ่ะ ลองอ่านเนื้อเรื่องดูนะ ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะครับผม โอเคฮะ แล้วก็กลับไปที่พอนเทล่าอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะ วนกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ รอบนี้เนี่ยเรากลับมาที่พอนเทล่านะครับ เขาจะให้ขึ้นไปด้านบนแล้ว มันไม่ได้ให้กลับไปหาวาคิรี่แล้ว ให้ขึ้นมาตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาละเข้าสู่ cutscene แล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ดนตรีมันมาก มีวาคิรี่โผล่ออกมานะครับ เรื่อยๆนะครับ อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ โอเค โอ้โห สูงขึ้นเรื่อยๆ วาคิรี่เยอะมากครับตอนนี้ โอ้โห แล้วก็มีตัวตัวแม่มาฮะตรงกลางเลยนะครับผม โอเค มันก็เหมือนขอบคุณเรานะฮะ โอ้โห อลังการมากการทำปีกนะครับ มอบปีกให้กับเรานะครับ ปีกสี่แฉก นี่ โอ้โห โคตรเท่ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็จบ quest นะครับ วาคิรี่ก็ยังบินอยู่นะ คือเราจะถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับผม นะ เนี่ยจะเป็นครั้งเดียวที่เราจะได้เห็นนะครับผม ภาพแบบนี้เราก็ถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยละกันนะครับผม ปึ๊บ save ไปเลยนะฮะ อ่ะ เท่านี้เราก็จะได้ปีกมาแล้วครับผม ซึ่งปีกตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเราทำมาฝากสมุดเนี่ยมันจะได้เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้มันดียังไงครับ ตัวนี้จะบวก stat ทุกอย่าง ห้า นะครับ Pen ห้า M Pen ห้า นะครับ แล้วก็บวก Move Speed ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เวลาเราใช้ skill จะลงเล็กแอนเทนานะครับผม เลเวล หนึ่ง ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองใส่กันไปเลยดีกว่านะฮะ ปึ๊บ อ่าแล้วก็ถอดแฟชั่นออกครับถอดแฟชั่นออก ได้มาแล้วปุ๊บ เดี๋ยวนะถอดออกปุ๊บนี่โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผม อย่างอลังการงานสร้างนะครับตอนนี้ โอ้โหหล่อสุดๆนะจากปีกจิ๋วๆกลายเป็นปีกอันใหญ่แล้วฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองปั่นกันดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะลงเล็กจริงหรือเปล่า เนี่ยเห็นเห็นไหมว่ามันจะมีเล็กอ่ะเห็นไหมลงเล็กรัวๆเลยครับนี่ก็คือการลงเล็กจากปีกนะครับ damage เราก็จะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ โอเคเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการทำปีกแล้วก็ story ของการทำปีกนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะปีกนี้ค่อนข้างแพงนะครับอ่ะแล้วลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าปีกตัวนี้เนี่ยถ้าเราทำมาแล้วเนี่ย เราจะขายไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำเนี่ยก็ตัดสินใจดีๆก่อนนะครับว่าเราสมควรทำหรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปทำปีกเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ใครที่อยากจะทำตามก็ลองดูแล้วกันค่อยๆเก็บเหรียญไปนะครับใครดวงดีเปิดได้จากกล่องก็อาจจะโชคดีนะครับอืม ประมาณนี้แต่ผมเนี่ยซื้อเอาห้าอันเก็บเอาอันนึงนะคือแบบว่าลำบากมากนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาคอนเทนต์ตัวปีกนี้อยู่นะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ